สสพิษณุโลกก้มกราบพลเอกประวิตรขอให้ปล่อยน้ำช่วยเหลือชาวนาอีกฝั่งแม่น้ำ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติพร้อมด้วยนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมด้วยคณะได้เดินทางมาปฏิบัติราชการติดตามสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามโครงการเติมน้ำใต้ดินเพื่อเร่งช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรและประชาชนในพื้นที่อำเภอบางระกำและอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกตามนโยบายของรัฐบาลโดยพลเอกประวิตรได้เดินทางมาตรวจสอบโครงการเติมน้ำใต้ดินแบบบ่อวงคอนกรีตที่บริเวณที่ทำการองค์กรบริหารส่วนตำบลหนองกุลาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกหลังจากได้มีการเร่งพัฒนางานเติมน้ำใต้ดินพร้อมให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดทำแผนการพัฒนาบ่อน้ำบาดาลและการเติมน้ำใต้ดินตามหลักเกณฑ์ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยเฉพาะท้องถิ่นให้เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดพื้นที่ดำเนินการเก็บน้ำใต้ดินให้มากขึ้นโดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเป้าหมายขุดบ่อสำหรับเติมน้ำใต้ดิน ห้าร้อย บ่อกระจายอยู่ทุกตำบลของอำเภอบางระกำขณะนี้ดำเนินการขุดเสร็จแล้ว สามร้อย บ่อและยังคงเร่งดำเนินการขุดให้แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมกับจะมีบ่อที่ติดตั้งเครื่องบันทึกระดับน้ำสำหรับติดตามตรวจสอบระดับน้ำใต้ดินอีก ห้าสิบ บ่อโดยเครื่องนี้จะทำการอัปเดตระดับน้ำทุกชั่วโมงและสามารถเรียกรายงานเก็บเป็นสถิติได้พลเอกประวิตรได้กล่าวว่านี่เป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำได้และสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในใต้ดินโดยอยากให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการกักเก็บน้ำหากมีฝนตกลงมาก็ให้เก็บไว้ขณะที่เหลือก็สามารถเก็บไว้ใต้ดินได้ซึ่งประชาชนไปขุดเจาะหรือดำเนินการเองเพียงแต่เพิ่มความระมัดระวังในการทำบ่อน้ำใต้ดินอย่าให้ลึกเกินไปเพื่อป้องกันการเกิดอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่งไม่อยากให้ประชาชนเมื่อขาดแคลนน้ำแล้วจะต้องมารวมตัวกันขอน้ำซึ่งไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหานอกจากนี้พลเอกประวิตรพร้อมคณะยังได้เดินทางมาติดตามในจุดที่สองตรวจการทำงานของโครงการท่อระบายน้ำคลองแยงมุมหมู่สิบตำบลท่าช้างอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกอย่างไรก็ตามระหว่างที่รองนายกรัฐมนตรีกำลังจะถ่ายภาพกับผู้นำท้องถิ่นบนเวทีนั้นได้มีนายนพพลเหลืองทองนาราสสพิษณุโลกสสเขตสองอำเภอพรหมพิรามพรรคเพื่อไทยได้เดินทางมาที่หน้าเวทีไปยืนและก้มลงกราบพลเอกประวิตรเพื่อพูดถึงปัญหาการปล่อยน้ำทางเกษตรจับใจความว่าไม่มีน้ำที่อำเภอพรหมพิรามหากไปดูอีกฝั่งตรงข้ามกับแม่น้ำบอกว่ากราบขอความช่วยเหลือจากท่านจากนั้นก็เตรียมคุกเข่าก้มลงกราบแต่ทหารติดตามได้ห้ามไว้และพาตัวออกไปข้างนอกหลังจากนั้นนายนพพลได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวว่าทุ่งนาสีเขียวนี้มันไม่ใช่ต้องลองลงไปฝั่งตรงข้ามไม่มีใครเพาะปลูกเลยเนื่องจากไม่มีน้ำเหตุที่ต้องก้มกราบเพราะเป็นตัวแทนของชาวบ้านอยากให้ท่านเมตตาช่วยชาวบ้านด้วยเรื่องที่ท่านบอกว่าน้ำอุดมสมบูรณ์มันไม่ใช่ ผู้สื่อข่าวถามว่าความเป็นจริงเป็นอย่างไร สสเพื่อไทยระบุว่าในพื้นที่ชาวนาเพิ่งทำนากันเอง บางพื้นที่ก็ยังปลูกไม่ได้ เพราะไม่มีน้ำ เราต้องหว่านข้าวตามดินแห้งๆ แล้วก็รอพระพิรุณอย่างเดียว หลังบ้านผมดินยังปลูกไม่ได้เลย เมื่อถามว่าทำไมต้องกราบท่านประวิตร นายนพพลก็บอกว่าเราคนไทยครับ